โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Veloce Racing นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็เพิ่งถ่ายคลิปรีวิวเนี่ยคันเขียวข้างหน้านี้เสร็จนะครับ ก็ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ลงไป ก็คงจะได้เห็นไปแล้วแหละ ว่าคันนี้มันสุดแค่ไหนนะครับ ผมว่า เอาไว้เป็นแนวทางเหมือนกันทุกๆผมก็เชื่อว่าทุกๆคนก็ เอาคันนี้ไว้เป็นแนวทางเหมือนกันเหมือนที่ผม <laughs> โอเค ก็ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ถ่ายคลิปเสร็จก็เดี๋ยวเราแยกย้ายกันนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาไปส่งนะครับ ตรงวงเวียนนะฮะ เพราะว่าเส้นทางแถวนี้เนี่ย ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นทางแถวนี้เลยนะฮะ <laughs> โอ้โห โอเคนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาแล้วนะฮะเนี่ยเห็นสัญญาณไฟ โอเคครับ เลี้ยวเลยครับ โอเค ก็ถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยรีวิวคันไหนนะครับ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ถ้าผมทำให้ได้เนี่ย ผมก็จะรีบทำให้นะครับผม ก็ ลองพิมพ์คอมเมนต์มากันนะครับ ก็ช่วงนี้นะฮะก็ เป็นหน้าฝนนะครับ ก็ฝนก็จะตกบ่อยหน่อยนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่า ไม่ได้ค่อยได้ขี่รถอย่างนี้ดีกว่า ไม่ค่อยได้ขี่เลยครับ ก็ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยหยิบมาขี่เนี่ย ประมาณวันสองวัน โอเคครับ เดี๋ยวเราแยก สวัสดีครับพี่ เจอกันครับผม โอเคครับ ก็แยกกันตรงนี้แล้วนะครับ เฮ้ย เจอ R15 ว่ะ เฮ้ย ขี่ตามพี่เขาหน่อยดีกว่า R15 เนี่ย ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีคลิปหนึ่งนะฮะ ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ คือ การจัดท่านั่งอย่างนี้ดีกว่า ทำให้รถเราเนี่ย ทำยังไงให้แบบท่านั่งรถเราแบบสปอร์ตเหมือนพวก ยังไงดีอะ เหมือนคล้ายๆ เอาใช้คำว่าคล้ายๆแล้วกันนะครับ คล้ายๆพวก600แล้วก็พวกตัวพันนะครับ บางรุ่นนะครับ ก็ต้องใช้คำว่าคล้ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคนะครับ แล้วก็วิธีแล้วก็ทำยังไงเนี่ย ให้ท่านั่งเราเนี่ย มันเป็นแบบ สปอร์ตที่สุดนะครับ เพราะว่าท่านั่งของนินจาเราเนี่ย โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าท่านั่งเดิมๆมันเนี่ย เหมือนท่านั่งขับเวฟเลยครับ คือแบบมันไม่เหมาะสม กับรถเราอ่ะ มันต้องแบบ ต้องจัดท่านั่งหน่อยเนี่ย เหมือน R15 ข้างหน้าผมเนี่ย คือท่านั่งเขาหมอบมากนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยที่ R15 ออกมาใหม่ๆนี่ผมยังอิจฉาเขาอยู่เลยนะฮะ ที่โอ้โหเขาไม่ต้องทำอะไรเลยแบบ ท่านั่งมาแบบสปอร์ตมากนะครับ แต่รถรุ่นเราเนี่ยมันต้องมาแบบ ทำนู่นทำนี่เพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ท่านั่งที่มันสปอร์ตนะฮะ ก็เดี๋ยวเตรียมดูได้เลยนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ได้ดูกันนะครับผม เฮ้ยขับในเมืองก็รถติดอย่างนี้นะครับโอ้โห แต่มันก็นะ ทำมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ไปลุยต่อครับผม พูดมากไม่ได้ครับไม่อยากบ่นมาก โอ้โห โอ้ R15 นี่ท่อลั่นมากเลยครับผม โอ้โห สุดยอดเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะแซงซ้ายพี่เขาแล้วนะ โอเคลุยเลยครับผม ไป เจอกันครับผม R15 ก็ขับชิวๆสบายๆนะครับผม แหละไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเรานะครับก็นั่นแหละครับถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับถ้าผมทำได้เนี่ยผมก็จะทำให้เลยนะฮะ ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับก็ยุ่ง เรื่องงาน ที่ทำอยู่ประจำนะครับก็ได้ก็ผมก็จะทำได้ในเวลาว่างเท่านั้นฮะ YouTube ก็ผมจะพยายามทำให้ทุกคนได้ดูตลอดนะฮะเฮ้ยนี่ฮะเจอ R15 อีกแล้วฮะโอ้ยวันนี้เจอ2คันแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเรา แซงรถเมล์นะขออนุญาตแซงนะครับผม ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะฮะเพื่อแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็ คลิปหน้าเนี่ยก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไว้อาจจะ เป็นการมา บอกวิธีแล้วก็บอกเทคนิคแล้วก็บอกว่าต้องเปลี่ยนอะไรถึงเราถึงจะได้ท่านั่งที่มันสปอร์ตขึ้นนะฮะสปอร์ตขึ้น ก็นั่นแหละครับเดี๋ยว ถ้าไม่อยากพลาดนะฮะก็ กด Subscribe ไว้นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งพอเวลาคลิปมาแล้วเนี่ยก็คุณเนี่ยก็จะได้เห็นเป็นคนแรกนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ